หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเปิดศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว Family Space Center แบบครบวงจร พลเรือโทสมรภูมิจันโท ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินพร้อมด้วย ดอกเตอร์ศิวัฒสาจันโท ประธานชมรมภริยานาวิกโยธิน เปิดโครงการศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ Family Space Center แบบครบวงจร ชมรมภริยานาวิกโยธินโดยดร.ศิวัฒสาจันโท ได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และเพิ่มสวัสดิการให้กับกำลังพลในสังกัดนย.และครอบครัว รวมถึงกำลังพลของหน่วยราชการกองทัพเรือที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ จึงได้จัดโครงการศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ Family Space Center ขึ้น ด้วยการจัดทำแผนพัฒนาจัดสรรพื้นที่และสิ่งปลูกสร้างในความรับผิดชอบของนย.สามส่วนหลักๆได้แก่ Co-working Space ประกอบด้วย ห้องสมุดสมาคมภริยาทหารเรือ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ และพื้นที่จัดกิจกรรมกลางแจ้งและในร่ม ปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องเล่น สนามเด็กเล่นให้สวยงามปลอดภัย และมีพื้นที่ออกกำลังกาย และในส่วนของพื้นที่สุดท้ายได้แก่พื้นที่ The Marines Family Space and Cafe ซึ่งประกอบด้วยร้านชมรมภริยานาวิกโยธิน วางจำหน่ายสินค้าของกำลังพลและครอบครัวทหารเรือ พื้นที่จัดแสดงประวัติศาสตร์ทหารนาวิกโยธิน และร้านเครื่องดื่มเพื่อสวัสดิการกำลังพลของนย.ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกองทัพเรือและสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ ที่ให้ความสำคัญต่อสวัสดิการและความเป็นอยู่ของกำลังพลและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งทุกโครงการนย.ได้ตอบรับและตอบสนองทุกโครงการนะคะ เช่น โครงการ Green Navy Green Marine Well Being Well Marine รวมถึงโครงการปรับปรุงบ้านพักข้าราชการชั้นประทวนเป็นต้น และโครงการศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตกำลังพลนี้ สมาชิกในครอบครัวของทหารเรือและหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินรวมถึงหน่วยข้างเคียง ทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่สามารถเข้าถึงและใช้บริการได้นะคะ นับว่าเป็นโครงการที่สนองต่อนโยบายด้านสวัสดิการของกองทัพเรืออย่างแท้จริงค่ะ